สาม เทคนิคปั่นน้ำผักผลไม้สำหรับมือใหม่ เคยไหมครับผมปั่นน้ำผักผลไม้แล้ว ไม่อร่อยเลยรสชาติกินไม่ได้ เหม็นผักแล้วก็ปัญหาอีกต่างๆสำหรับมือใหม่ที่เริ่มหัดปั่นน้ำผักผลไม้ วันนี้ผมก็เลยมี สาม เทคนิคมาแบ่งปันสำหรับมือใหม่หัดปั่นน้ำผักผลไม้ ข้อที่หนึ่ง ให้เรานะครับเลือกผักผลไม้ที่เราชอบครับผม ให้ปั่นในครั้งแรกหรือว่าปั่นในอาทิตย์แรกก่อน เพราะว่าการปั่นครั้งแรกก็เปรียบเสมือนว่าถ้ารสชาติอร่อยก็จะทำให้เราอยากจะปั่นในมื้อต่อไป จึงให้เน้นผักผลไม้ที่เราชอบ เป็นการปั่นครั้งแรกแล้วเราค่อยปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมผักผลไม้ในครั้งต่อไปครับผม ข้อที่สอง ให้ใส่น้ำผึ้งในการปั่นน้ำผักผลไม้ เพราะว่าการปั่นน้ำผักผลไม้ครั้งแรก รสชาติเรายังไม่ชินและบางคนนะครับติด หวานก็ให้แนะนำนะครับ ใส่น้ำผึ้งดีกว่าน้ำเชื่อม เพราะว่าน้ำผึ้งมีประโยชน์มากกว่าน้ำเชื่อม เพราะว่าน้ำผึ้งเราจะได้คุณค่าสารอาหารต่างๆ จากผึ้งที่บินไปตอมเกสรต่างๆ ดังนั้นแนะนำให้ใส่น้ำผึ้งครับผม ข้อที่สามครับ ให้ใส่น้ำเย็นหรือน้ำแข็งครับ เพิ่มความสดชื่นทำให้การ ปั่น ในครั้งแรกของเรามีความสดชื่น แล้วก็กินแล้วมันอร่อยขึ้น เพิ่มรสชาติในการปั่นได้ครับ อันนี้คือ สาม เทคนิคที่มือใหม่ ในการปั่นน้ำผักผลไม้ครับ ผมลองเอาไปทำกันดูครับ กับวิธีนี้รับรองเลยว่าจะทำให้เพื่อนๆหลงรักการปั่นน้ำผักไปเลยครับผม เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับผม อ้วน ผมเคยอ้วนมาจาก แปดสิบกว่าโลก็หันมาปั่นน้ำผักผลไม้ครับ แล้วหลังจากนั้นก็เกิดอุบัติเหตุ ไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมก็ยังสามารถกลับมาด้วย การปั่นน้ำผักผลไม้ การกินผักผลไม้ต่างๆ ที่มันตอบโจทย์ชีวิตของผม ผมก็เลยอยากที่จะมาแนะนำทุกคนหันมาปั่นน้ำผักผลไม้ หรือว่าหันมา ใส่ใจเกี่ยวกับการกินผักผลไม้กันครับ ผมสุขภาพดีของเราสร้างได้ง่ายทีเดียวครับ อยู่ที่เราลงมือทำแล้วก็มีความรักกับมันครับ แล้วก็คราวหน้ามาเจอกับความรู้และสาระดีๆอีก